สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง ทักทายพบกับสองยาสแปนอีกจ้ะ มาเก็บเห็ด เก็บเห็ดตัวนี้คือเห็ดรอบสองจ้ะ จ้ะ รอบสองนี่บ่ค่อยงามคือรอบแรก ดอกมันจะบ่หนา เก็บเห็ดสุดสองค่ะ สุดสองนี่จะบ่งามคือสุดแรกอันนี้สุดสอง มันฮ้อนเนาะค่ะ มันฮ้อนหลายพี่น้อง มันก็เลยบ่งามปานใดจ้ะ ดอกเหี่ยวๆได้ซ้ำนี่สุดสองได้ซ้ำนี่สุดแรกได้หลายเนาะ กินกับป่นปลาจ้ะป่นปลาดุกเมื่อคืนนี่ฝนตก ตกหางบ่แห้งเนาะค่ะ พอดีผักหญ้าซุ่มช่ำพอดินลายจ้ะทักทายยามเช้านะคะเนาะถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้พี่น้องเบิ่งนี่จ้ะปลาได้มาเมื่อวานนี่พี่น้องสิป่นตัวนั้นตายปลาสาปลาตองนะไปลาบนะปลานิลเบิดสามีตัวเดียว
บ่ตัวนี้สาม
อืม
แล้วก็ตู้ไว้กันมันเป็นแข็ง
อืมไว้เทปลารดดูปลารดเบิดสาได้ซ้ำนั่นน่ะกะปิ้ง
ว่าฝันกันเนาะ
นี่ค่ะปลารดตัวบ่ใหญ่เนาะ
ตัวหน่อยตัวใหญ่ปีกกินบ้าน
ปลารดน้อย ตัวใหญ่ปิ้งกินแต่ว่านนี่ซาวน้ำเกลือซาวเกลือกับชูรสบ่ต้องคั่วมัน เป็นตุๆนะ ตุๆคือปลาสลิดนะนี่ค่ะ ปู่สายป่านสิคั่วเฮ็ดแห้งไว้ถ้าแกงใส่ดอกแคตัวนี้จะป่นเป็นโต
ตัวก็ตัวหน่อย
อืมปลาดุกกับตัวบ่ใหญ่
มันที่สาม
นี่ค่ะ
เนาะ
อืม
บัดแสดงมันตัวตัวใหญ่
เอ้ย ปลารดปลารดนี่อึดอึดถ้าผู้ใดเลี้ยงได้ก็คักเนาะ
ผู้เลี้ยงแรกปลด
เห็นสาวอ้อยแล้วเลี้ยงบ่คือหลายแท้เราเอือบขายอยู่นะหลายนะแถวร้อยเอ็ดเขาเจ้าเลี้ยงปลาไหลเด้ฟักเนื้อเน่าเนื้อหยังให้มันกิน อันนี้เป็นปลาธรรมชาติปลารดเนี่ย จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง กินป่นปลาละมื้อนี้กับนึ่งเห็ด ปลาอันนี้จะไปให้เพิ่นลาบปันกิน อันนี้ปลาตองจ้ะ ปลาตองเบิดซานี่ก็ได้สามตัว ปลาเข็งจ้ะ เก็บดอกแค่หนึ่งซะพร้อมพี่น้อง ดอกแค่เตี้ย ดอกบ่หลาย ยอดผักตบใส่น้ำนี่บ่ อันนี้ผักตบ หนึ่งใส่กันพี่น้องดอกมัน จ้ะ นี่จะเป็นผักบอได้นี่ ผักบอมาปลูกนะ สวนครัว จ้ะ ป่นเป็นตัว ต้ม ป่นปลาดุก กินกับนึ่งเห็ดนึ่งดอกแค นี่จ้ะ พร้อมตักแล้วพี่น้อง <coughs> ปลาคอกับปลารสนี่จ้ะอันอามาหมู สะเพิ่นนะคะ มาตักพี่น้องเบิ่ง ยังมาถึง ตักใส่กวางไว้ ปลาคอ มีปลาคอปลาดุกปลาดุกไว้ถ้าป่นจ้ะ อัน ไว้ถ้าแกงใส่ดอกแคนะจ้ะ นี่จะเป็น ไว้ผัดเผ็ด เฮ็ดแห้ง กินกับตำบักถั่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะปลาคอ อันนี้จะเป็นปลารส ปลารสสิบ่ อัน บ่แพ้เด้พี่น้องเอ้ย มักจั่งซี้มักตากกลมๆจั่งซี้ กลมจั่งซี้อันเวลาไปทอดมันจะนุ่มๆมักเหม็นๆนุ่มๆจ้ะ ถ้าไปแผ่ ก็คืออันไปแผ่นี่ มันสิแห้งโพดพี่น้อง อันนี้จะเฮ็ดเป็นปลาอัน ปลาเน่าใน มุบวูบ เวลาทอดเวลาจี เวลาจีมันสิหอม มักเหม็นแหน่บ่เหม็นแหน่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ายาสายป่านนี่บ่มักอันเป็นแพมันแห้งโพด ปลารสนี่อึดพี่น้องบ่ค่อยมีอยู่ทางบ้านหันโดนๆจะพ้อเทื่อนึง ก็คือมักกินแซ่บอยากเลี้ยงเนาะหากเลี้ยงบ่เป็นเพิ่นเลี้ยงจั่งใด บอกสูตรเลี้ยงปลารสเด้พี่น้องเนี่ย โอ้ยแมงวันก็อยากกินนำ ผู้ใส่ปานคั่วอันไว้มื้อเช้านี่ นี่ เบิ่งคักๆแหน่พี่น้อง นี่ นี่ ถอยรถออกมา ใส่แดดก่อนเอ้า บ่ได้มีหิ่งพี่น้องเด้ใส่รถพ่วงเลย เรียบร้อย แซ่บๆสวัสดีจ้ะพี่น้องมาพบกับสองยาสายป่านจ้ะ มื้อนี้ยาสายป่านสิไป สีเขาเนาะค่ะเนาะ คือน้องแป้งยังสิกสิไปโรงเรียน
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ปู่สายป่านสิไปส่งน้องแป้งจ้ะไปสอบ
มื้อนี้น้องแป้งสอบเนาะค่ะเนาะ
สอบมื้อนี้
ผู้สายป่านก็สิไป
พี่น้อง วันนี้จะเขา
ประชุมประจำเดือน
ทำงานหลวงกับมันนี่
ยาสายป่านกับ
ส่งน้องแป้งพร้อม
น้องแป้ง ผู้สายป่านสิไปส่งเนาะค่ะเนาะ ทักทายยามเช้าค่ะสิปิดเทอมแล้ว
แปดโมง
สอบอีกจักมื้อก็สองมื้อ
มื้อนี้กับมื้ออื่น มื้ออื่นอีก
จ้า
อ่าทำนี่ละ
ไป
ว้าว
จ้ะค่ะ ลืมหยัง ไปสีข้าวค่ะมื้อนี้ สีข้าวลงสีบ้านนาซอมนะคะอยู่บ้านตาลบ่ได้ไปสีไปสีบ้านซอม สามสอบจ้ะ ปู่สายป่านกับน้องแป้งก็ไปโรงเรียนส่งน้องแป้งโรงเรียนแล้วค่ะ ยาสายป่านก็สิได้ไป ลงสีจะมีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าจ้ะข้าวเหนียวสองสอบ ข้าวเจ้าสอบหนึ่งค่ะ กลับมาแล้วก็สิได้มาขายลูกชิ้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทักทายพี่น้อง จ้ะไปเบิ่งหมองเพิ่นสีข้าวเนาะค่ะอีกเทื่อนึงเนาะ อยู่เฮือนค่ะเบิ่งแดดยามมื้อเช้า บรรยากาศยามเช้าจ้ะ จ้า ทำห้วยเจ ทางเข้าบ้านนาซอบ เทศบาลตำบลท่าเรือจ้ะ นี่ทางไปเนาะค่ะเนาะ ให้บรรยากาศทางไปสีเขา บ้านนาซอมเนาะค่ะ นำทาง ดอกคูณบ่ทันได้เป็นดอกคือเทื่อนี่ดอกคูณนี่จะเหลืองนำทางนี่พี่น้อง จ้า นี่คือเป็นทุ่งนา เป็นหมู่บ้าน ห้ามเผาขยะ เผาทุกอย่างเป็นห้ามเนาะค่ะ จ้า ฮอดแล้วจ้ะ โรงสีบ้านนาซ่อมจะไป ปลูกกล้วย มันเป็นโรงสีชุมชนเนาะค่ะ ถึงแล้ว เอ่อตู้น้ำเพิ่น เนี่ยพ่อยายมาสีขาวมายกลงให้ข่อยได้นี่ นี่
สามีไปไหน
สามีก็ได้มาสามีเป็นประชุมประจำเดือน ข้าวเจ้ามิตรข้าวเจ้าสอบหนึ่งเด้อ นี่นะข้าวเจ้า ข้าวเจ้าข้าวเจ้าสอบหนึ่งข้าวเหนียวสองสอบ นี่ค่ะคนสีข้าว
ขายยังมือนี่
ฮะ
ขายยังมือ
ขายลูกศิษย์อยู่เฮือน
ยังอยู่
ก็ได้ขายอยู่
เขาก็ตกว่า
ขายลูกสีก็ ลงสีสีขาว นี่เขาไปเนาะ มาสามสอบ บอกเข่าลง มาแต่สีเข่าแล้วพี่น้อง แวะมาซื้อดอกไม้น้ำเอื้อยเพิ่น มื้ออื่นมื้ออื่นแปดค่ำเนาะ เออ กำละห้าบาทจ้ะ เบิ่งดูพี่น้อง เอาให้น้องจักสองกำนะเด้อ สามกำ จ้ะ ที่สวนเพิ่นเอามักม่วง ม่วงเสนบ่เอ่ย กำลังมัดดอกไม้คุณพี่เรา อืม ยังบ่ทายกันนอนเด้อ
อืมถ่ายทานอนพร้อมเนาะนี่จ้ะเพิ่นพวมมัด คนสวยอยู่นี่
อืมหา
สวยเหมือนดอกไม้เลยค่ะคุณพี่อืม
หายังมาล่างงามหลาย
งามหลายๆเนาะมะขามอันนี้ขายข้าวมะขามพร้อมพี่น้องถุงละห้าสิบบาท
บ่ได้ขายหมู่เพิ่นฝากซื้อ
เหรอมันหนาฮ้อนแล้วมันบ่ค่อยงามปานใดเนาะนี่ค่ะ สวนอยู่อันทางออกบ้านตาลเนาะค่ะเนาะอ่าเอ้ยหลีต้นนี้ยังคือคักแท้นี่ ของเมืองนอกบ่อุ้ยงามค่ะพี่น้อง ต้นอีหยังวะบ่จักชื่อเนี่ยค่ะ คือสวนเพิ่นเขือเทศ ถั่ว มีทั้งดอกไม้สวย มีทั้งสวนกินได้ นี่ค่ะฮอลลีฮอตบ่เพิ่นปลูกขายค่ะ สวยงาม นี่จ้ะ โอ้ยสวยงามจ้ะเอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝาก อืมจะแม่นงาม ขอพันธุ์เพิ่นไปป้านก่อนลักพันธุ์เพิ่นไปหว่านนำก่อนจะแม่นงามเนาะอยู่ทงจ้ะ คือแรงมือเจ็ดคำสิเพิ่นจะมัดขายหน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกำละห้าบาทแน่สิบบาทแน่จ้ะก็จะไว้ให้คนไปวัด มีเบิดคู่ดอก ดอกอันนี้จ้ะคุณดูความสวยงามพี่น้องอยากจะป่านผ้ามาส้มสวนเพิ่นดอกไม้งามๆนี่ค่ะเห็นแต่อยู่เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะอันนี้หนาร้อน สวยงามค่ะถ่ายแล้วละสิออกเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยลมลมเบี้ยมันบ่นี่เอาไปหว่านเลยบ่เนี่ยอลีนี่เอ้ยเบิ่งมันลมงามๆพี่น้อง เอามาค่ะ ซื้อถั่วนะคะ แคนก็มียายอยู่ที่อำเภอ
ค่ะ
สดๆ ของตำบลท่าเรือเนาะเนี่ยเนาะจ้ะอืม จะมากับไผเนี่ย
มานำผู้ใหญ่บ้านครับ
มีบ้านพามา อืม นี่ค่ะ คนสวย วันนี้ไม่ได้อยู่หน้าธกสเนาะอยู่แต่
อยู่หลายที่ค่ะอยู่ที่ที่ที่มีคน
อยู่หลายที่ ที่มีคนชุมชนเยอะ <laughs> กับแก่ก็มีเลยเนี่ย กับแก่อันอาชีพปริศนาบรรตาลเพิ่นก็เอามาโซ่น้ำเพิ่นจ้ะ
ต้มผักก็มีจ้า
นี่ค่ะ ท่านผู้ช่วย ของบรรณพะนะคะ นั่งขายผัก
ค่ะ
พริกสดๆจากสวน
มะละกอจากสวนเป็นตามยาย
อืม ส้มผักเสี้ยนก็มี นี่จ้ะย่าสายป่านได้อันนี้สามสิบบาทจะไปปลูกจ้ะ
ผักสะแหงก็เหมือนกัน
ผักบัวเลย เลยดอก
เลยดอก
อันนี้เพิ่นเก็บแล้ว <laughs> พาเข้ามา
เลยดอก
เลยดอก ยังไม่เหี่ยวเนาะสดใสไปเบิ่งกระตาทั้งนั้นก็ ใส่สิซบโค้งมาเบิ่งอันนี้เพิ่น <coughs> นี่เด็กกระตาก็ได้ <laughs> ร้อยซาว สวยแล้วค่ะ
ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่ง ก็ถือเถอะโอ้
อาจารย์นุชบอกอันลูกพี่นุชบอกคุณนุชบอก
ไปยัง
ขอท่า
พระเจ้า
นี่ค่ะ ตะกร้าสวยๆหิ้วทำงาน จ้ะ สวยงาม มาเลาะเบิงสินค้าโอท็อปของตำบล เหล่าพัฒนาค่ะ สินค้าผ้าคามก็มีนะ ผ้าคามค่ะ ของตำบลนางัว
ตำบลนางงัวนะคะ
ค่ะ
ผ้าพันคอสวยๆนะคะ
จ้ะ
ย้อมคาม
ผ้าย้อมคาม จ้ะ สีสีอิฐสีนี่สีอะไรคะ งามมาสีนี่นะ
ประดูค่ะ
สีประดูเนาะโอ้
เปลือกประดู
แบบประดู อืม
ว่าปลาตัวนี้ก็คือเอาอันไว้ถ้าป่นปลาดุก
คลิปหน้า
เอา
พบกันใหม่
สวัสดีค่ะ คลิปมื้อนี้ก็จบส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ยาสายป่านนะจ๊ะ
เฮ็ดปลา
ค่ะเฮ็ดปลา ขอบคุณค่ะ